ไปเก็บมะนาวที่สวนหลังบ้านนะครับ
กินได้ แต่
มันจะใหญ่กว่านี้อีกปะ
แค่นั้นแหละแต่มันจะออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่แต่
เพื่อนๆนี่
อันนี้อะไร
ซูมเอาก็ได้ให้กับเข้ามาไปเก็บมะนาวที่สวนหลังบ้านนะครับ วิธีการเลือกมะนาวนะ เอาลูกเขียวๆเกลี้ยงๆนี่เกลี้ยงๆแบบนี้ ทำไมถึงต้องเกลี้ยงๆมาดู ถ้ามันเกลี้ยงแล้วใช่ไหมมันจะนุ่มๆมันจะกดลงน้ำจะเยอะ
ปวดมือ
นี่มันน้อยเยอะๆเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเนี่ยแบบนี้มันยังไม่อันนี้ใช่ไหม
อันนี้
มันยังไม่เกลี้ยงนะแม่เนาะ นี่ ฮักปกติเนาะแม่เนาะ
เอ๊ะไปได้นะความรู้หรอนะ
นี่น้ำเยอะมากแม่บอกว่ามีตรงนี้ด้วยโอ้ยกะเพรานี่ โอ้แม่ตรงนี้มีมดหรือเปล่า
มี
ซูมเอาก็ได้ให้กับเอามา น้ำเยอะมาก ไม่เป็นไร มีกะเพราด้วย เอากะเพราไปพัดกะเพราไปบอกเดี๋ยวค่อยมาเด็ดนี่ดูเพียบเลย อันนี้สุกหมดแล้ว เด็ดได้เลยนี่เยอะเลยนี่ เอาไปสัก50แกนแล้วกัน โอเคเปล่า โอเค นี่บอกค่อยเคี่ยงแต่ว่าน่าจะได้อยู่มันเริ่มเหลืองละ โอ้โห เยอะมากเลยครับ เด็ดไปให้หมดครับเอาไป ทำยำ
อืม
เพราะว่าเราชอบกินยำ น้ำปลาร้าที่อร่อยที่สุดตอนนี้ก็คือ
คืออะไรแม่อีพิม
ของใคร ถูกต้อง ทุกคนเราลองมาหมดแล้วนะอะไรที่เขาบอกว่าที่ว่าอร่อยอ่ะ
ขี้เมา
จริง เว้ยมีนี่ด้วยมีแมงนี่ด้วยดู
เปิ้น ใช่ไงเปิ้นเห็น
จ้ะผมเห็นมันจะยังไง
โอ้
แม่มันมีแมงสีเขียวๆนี่ด้วยอ่ะ เปลี่ยนเปล่าวะ
ชื่อว่าอะไร
มันจะต่อยเปล่า
บุตอย
นี่ ซูมเข้ามาดู
อ๋อนี่เป็นห้องแมงแกงเอาไปตำน้ำพริกได้ แมงแกงเอาไปตำน้ำ
อ๋อ
เอาไว้ต่อยกับพริก
พริกได้มันจะหอมๆคล้ายๆแมงดา
อ๋อแต่มันถูกกว่าใช่ป่ะ
เนี่ยแต่มันมีแบบเยอะเขียม
อ๋อ ปล่อยมันไปเหรอปล่อย
กินถุนฉุนเนี่ยมีสองตัวก็รู้น่ะตำพริกนะบ่ได้
ไหน
อ๋อ
กินก็ตัวได้กินก็ ไปทอดแล้วก็ไปตำน้ำพริก
น่าจะบาแรงเท่าแมงดา
เอ
ดูนี่สองตัว
อกินได้แมลงนี่คือกินได้ แต่
มันจะใหญ่กว่านี้อีกป่ะ
แค่นั้นแหละแต่มันจะออกพอมันแก่มันจะเป็นสีคล้ำๆหน่อย
อ๋อ
มันเป็นสีเขียว
โอ้เพื่อนๆเด็ดหมดต้นเลย
อันไหนน่วมมาเด็ดได้หมดละลูกเนี่ยนี่
เห็น
เอาละ
มันสว่าง
เนี่ยกิ่งเนี่ยเยอะที่สุดในโลกอันนี้
เออ โหเยอะมากเลยอ่ะ
นี่กิ่งใส่ของ
นี่คืออะไร
มีเวลาเข้ามาหามันนะ
แม่นี่ยอดอะไรอ่ะเนี่ย
ต้นมันนั่นแหละเนี่ย
นั่นก็ยอดอ่อนของมัน
อ๋อยอดอ่อน
มันโผล่มาใหม่
ไหนอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ต้นอันนี้อะไร
เพื่อนๆต้นเล็กมันหรือเปล่าแม่นี่ต้นเล็กมันหรือเปล่าเหมือนมังคุดเลยอ่ะ
ไหน
มาดูดิ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอมันเหมือนปัจจัยเลย มะนาวว่ามันจะโตมาแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ไหน
แม่ดูดิ
อะไร
อ๋อไอ้นี่ไอ้นั่น
เออก็ว่า
ผักหวานบ้านนี่ยอดนี่มันกินได้
อืม
ผักหวานบ้านนี่
คนละต้น
ผักหวานบ้าน
เอาแล้วมันมีหน่วยด้วยเหรอ
หน่วยมันกะที่มันออกเป็นนี่นะคะ ผักหวานบ้าน
อืม อ๋ออ่ะตัวเด็ดบ้าง ไปพูดตัวเด็ดไป
กินเนี่ยเยอะสุดเลย
เอามาเอาใส่นี่ เอาเมื่อเด็ดนะตัวเด็ดมา
ต้นอะไร
ถือนี่ด้วย ไหน เดี๋ยวจับด้วย เออแม่แบบนี้เอะประมาณนี้ได้เลยเด็ดเลย
หัวข้าง
เออ
มดต้น
เอาไปเลยหมด โอ้โห
อันนี้จะม่วง
แต่ถ้ามันในลำตัวมันต้องเอาก็ได้ อันนี้นี่น่าจะได้แล้วนะส้มๆเหลืองๆเนี่ยนมๆอันต้นที่มันอยู่ให้มันต้องเด็ดก็ได้
มันเกลี้ยงแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออนักเหมือนกันนะเนาะนี่เนาะดู อันนี้เป็นกะเพราบ้านนะเพื่อนๆสีม่วง อ๋อ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยกินแต่ไอ้สีนี่ไงสีม่วง มันหอมไหม เออมันหอมกว่า อ่ะตัวนี้เยอะเลยอ่ะเด็ด โอ้ โคตรเยอะโคตรดกอ่ะ ดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูรังมิ้น
เออบอกว่าพอโดนต่อยปากบวม
เอาเหรอ
เออ
นี่เพื่อน
ไหนนะ
นู่นข้างล่างนู่นเห็นป่ะดำๆตรงนู้นเห็นป่ะ แต่เราจะไม่เข้าไปนะครับเรากลัวนะครับ เห็นไหมเออ ไม่เห็นใช่ไหม
ซูมห้องใช่ไหม รู้แล้วทำไมเขาถึงต้องใช้กล้อง
อ่ะ
ก็ลองซูมดูน่าจะรู้จับน่าจะลองดู
ครับดู อ๋อมันห้อนกว่านี่เนาะ เออห้อนอยู่ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมตัวเนี้ย เนี่ย มิ้นแต่เราไม่เข้าใกล้นะ ดูอันนี้สวนหรือว่าป่า อันนี้มีต้น มันหนุน นี่ เพื่อนๆมีกล้วยด้วย อุ้ยอะไรปะ นี่ มียุง แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวเราจะ คือเราจะพาไปดูข้างใน จะเห็นตัวกันทั้งหมด สีดีอ่ะ โอ้เพื่อนๆดู
โอ้ยผลิต
ระวังระวัง ดู นู่น แล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นดูมาดูใกล้ๆ ดูโคตรเยอะ เห็นไหม
ไม่มืดปะ
ตรงนู้นเห็น ตรงนู้นน่าจะใกล้สุกแล้วนะเนี่ย โตมากแล้วก็นี่มีหัวปีตรงนี้ด้วย นี่ ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเรา ค่อยมาดูใหม่วันหลัง ดูเพื่อน เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บกะเพรานะทุกคนแล้วก็ กลับบ้านไป
กลับไปทำไม
ต้นมะยม
เหรอ
จะบอกว่ามีด้วยเนี่ย เพื่อนๆเคยโดนไหมแบบนี้
มาตีหน้าบ้าน
ดู แบบเนี้ย เนี่ยโดนตีประจำ ใส่จอให้ด้วย นี่นะครับ
จอพุง
ใช่ นี่ เราเด็ดตรงปลายใช่ไหมเหมือนปีซอเด็ดตรงปลายแล้วให้มันแตกออกมานะคะ ทุกคน นี่ต้นอย่างนี้ มาปกอะไรอ่ะโอ้หม้อส้ม มันจะคุบเอา ไปตรงนู้นอีกนี่ สีม่วงอันนี้เป็นกะเพราดำ แม่อันนี้เป็นต้นอย่างนี้
ไหน
นี่ทีนี้เลยนี่หญ้าเหรอ
อ๋อยา
อ๋อ ก็ว่า นี่ครับเก็บเลยครับ แม่ทำผัดกะเพราเปล่า
แต่ว่าแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเด็ดไปเถอะ
แต่ว่า
จะทำกะเพราลูกชิ้น
เออเนาะ ดีๆใส่พริกเยอะๆแม่ถ้าเอาเด็ดบ่อยๆมันจะออกเยอะใช่ป่ะ ที่บ้านเด็ดบ่อยๆมันมีแล้วน่ะ
เราไปปลูกแค่ไปแกงมั้ง
ทั้งหมู่บ้าน
ปลูกบักขึ้นเลย
เดี๋ยวทั้งหมู่บ้าน
เออ อ๋อใช่ปอบอกว่ามาเด็ดหน้าบ้านเนาะอยู่ตัวเก้าบักเขือ
อยู่ตรงไหน
เพิ่งกินแกงไปว่านั่นปอทำ
เนี่ยใบยะนาง อันนี้เอาใส่ห่อหมกนี่ใบยอ
เอ้า
เอาใบอ่อนมาใส่ห่อหมก
เดี๋ยว ใบยานาทำไมใบใหญ่จัง
เออเนี่ยมันงามเนี่ยใบยะนาง
อ๋อ
ไม่ใช่ใบนี่นะ นี่ตีคนลาวเขากินกันเนี่ยติดตามเอาหน้ามันไปใส่ซุปหน่อไม้ใส่แกงนอเนี่ย
อ๋อ นี่เพื่อนๆเราเก็บเสร็จแล้วมะนาวกับกะเพราที่บ้านหลังบ้าน ได้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปทำ ยำ แล้วก็ทำผัดกะเพรา โอเคเดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูบ๊ายบาย